ถือโอกาสสวัสดีครับพี่น้องผู้ที่ตามช่อง MK ชาแนล ทุกท่านครับสวัสดีพี่น้องเกษตรกร ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ทุกท่านครับ เมื่อนี้เป็นวันที่ 18 ธันวาคม 2564 ครับคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง เมื่อนี้มาเล่นน้ำห้อยแบงนะครับ มาชมควายครับควายพ่อพันธุ์ครับ หูพร้อมด้วยครับพี่น้อง เปิดราคาบ่ละ
ผมตอบแน่
สวัสดีบ่วะ
ควายพ่อพันธุ์สีเผือกนะครับสูง145ได้ครับ อายุ3 ปีนะครับ เปิดราคาบ่หำ
เออได้ราคา
เปิดครับคันได้ราคาครับ
เปิดราคาอยู่ด้วยครับขันใดราคาพี่น้องท่านใด สนใจ อยากได้ควายไปเป็น ควายเผือกไปคุ้มฝูงนะครับเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับ
บ่มี
จูงย่างให้เพิ่นกันนะ จูงย่างกันนะ
ย่างไป
บ่มีกะมีจุดมีด่างนะครับนี่ควายเผือกงามๆนะครับ ควายคุ้มฝูงโดยเฉพาะเลยนะครับนี่เนี่ย
ลูกเจ้าฟ้า
ลูกไส้แก้วฟ้า 100% เลยนะครับ นี่ครับ พี่น้องผู้ใดสนใจจังติดต่อมาเลยครับเด้อ เดี๋ยวเฮาสิทายดากให้เบิ่งครับ ไข่ก็ดีเด้อพี่น้องเด้อหางก็ดี ท้ายก็ดี โตก็ดีหน้าก็ดีนะครับนี่ ครับลูกแก้วฟ้านะครับ ขาดน้ำเลี้ยงจังหน่อยนะครับเด้อ ดอนหอดตา
อืม แม่น
ดอนหอดตาตาเขาใหญ่นะครับนี่กะโหลก หัวใหญ่นะครับ เขากะงามหนากะงามนะครับเด้อพี่น้องท่านใดสนใจจังติดต่อมาได้ครับทางช่อง MK ชาแนล ครับ 0643231619 ครับ 0643231619 เปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ครับในห้อยพุ่ม
ว่าเปิดแล้ว
บ่เปิด <laughs> ในห้อยพุ่มบ่ท่านเปิดในห้อยแว่งเปิดบ่
เปิดได้ราคา
คันได้ราคาครับ
ราคานี่สอบถามเพิ่นได้นะครับเด้อจังติดต่อมา เบอร์โทรเบอร์หยังครับ
062ครับ
ติดต่อมาเบอร์062ครับ
992ครับ
992
1325ครับ
1325หรือว่าติดต่อมาเบอร์ช่อง MK ชาแนล เลยนะครับเด้ออยากหูราคานะครับหลังไม้นะครับกล้วยตัวนี้ นี่ครับ
แต่ราคาบ่แพงหรอก
ราคาบ่แพงนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับกล้วยเผือก ผู้ใดอยากเอาไว้ทับกันมาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อหรือว่าอยากมาทับก็ได้เด้อครับนี่ ทับราคาเท่าใดบักละ
1,100
1,100ครับ
ครับทับราคา1,000นะครับประกันจนติดเด้อครับเด้อ เอาฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องกับ น้องๆเนี่ยนะครับเด้อไป จูงย่างกันนั่นแหละ
อย่างไป
เอาครับโชว์นะครับจูงย่างครับ
เที่ยงครับ
เชื่องดีนะครับเด้อ นะครับ
หัวแล้ว
วงเขาเฮครับ